คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดิม คนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ชนะเดิม เขาเสี่ยงที่จะเป็นผู้แพ้หรือเปล่าคะ
ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าถ้าจีนเริ่มตามทันเนี่ยนะครับทีนี้มันก็จะเรียกคำถามแล้วว่าเอ๊ะแล้วอเมริกาที่เคยเป็นหนึ่งยืนหนึ่งด้าน AI ทุกคนต้องง้อเนี่ยมันยังเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถในการแข่งควบคู่คู่คี่กันได้นะครับ จีนเนี่ยอย่างที่ทราบกันคือโดน trade war ไปเต็มที่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเข้าไม่ถึงชิปต่างๆเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ CEO ของ Perplexity พูดเลยผมว่าคือ necessity is mother of all invention นะครับ ก็คือว่าความกันดารเนี่ยบางทีมันกลายเป็นสินทรัพย์ เพราะเราไม่มีเราถึงต้องยิ่งสร้าง
แง่ของการใช้พลังงาน หรือว่าในแง่ของการใช้เทคโนโลยีนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหน เนื่องจากว่า ผลลัพธ์ที่ DeepSeek โชว์ออกมานะคะ ก็บ่งบอกว่าไม่เห็นต้องใช้ชิปตัวที่ล้ำที่สุดนะคะ ไม่ได้ต้องใช้พลังงาน ในปริมาณที่มาก หรือว่าความเข้มข้นที่มาก ก็สามารถสร้าง AI ที่ฉลาดแล้วก็มีประสิทธิภาพพอๆกันได้
ผมคิดว่าปรากฏการณ์นี้น่าสนใจ เพราะมันมี Impact เนี่ยมากกว่าแค่โลกเทคแล้วก็ มากกว่าแค่ในวงการ AI เท่านั้นนะครับแน่นอนเลยมิติมันมีหลายมิตินะครับคือสงคราม AI เนี่ยที่เคยคุยกับคุณกีต้าในหลายเวทีนะครับผมว่ามันมีหลายมิติที่มันผูกโยงอยู่ด้วยกัน มิติหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมพูดอันแรกก็แน่นอนนะครับอันนี้คนให้ความสนใจที่สุดก็คือมิติสงคราม Tech War ของจีนกับอเมริกานะครับตกลงใครจะเป็นผู้ชนะใครเป็นผู้นำใช่ไหมครับแล้วมิติหนึ่งที่คนมองมาตลอดเนี่ยผมว่าก็คือว่าอเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะนำนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่มี generative AI ออกมาหรือว่า OpenAI ออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าการแข่งขันเนี่ยผู้นำด้าน AI เนี่ยมันกระโดดปุ๊บไปข้างหน้านำจีนไปละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกามีความได้เปรียบอย่างมาก ถ้าไปฟังอย่างเอริกชมิดนะครับที่เคยเป็น CEO ของ Google เขาให้สัมภาษณ์ไปไม่นานมากมานะครับก็บอกว่าเนี่ยคิดว่าเมืองอเมริกาเนี่ยน่าจะประมาณ 2-3 ปีนะครับนำจีนอยู่นะครับบวกกับการที่จีนเนี่ยมีแฮนดิแคปอีกว่าเข้าถึงชิปที่มันอย่างของ NVIDIA ที่มันมีพลังมหาศาลประมวลมหาศาลเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นยากมากที่จะตามตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขาคิดกันอยู่ไม่นานนี้คนก็จะสรุปว่าเป็นภาพนี้ภาพ 2025 ที่เราเข้ามาทุกคนก็เตรียมดูว่าOpenAI จะไปทางไหน Claude จะไปทางไหนตัวของอเมริกาทั้งนั้นเลยจะขยับไปทางไหนแต่สุดท้ายมันกลับเป็นตัวที่ม้าที่อยู่นอกสายตานะครับที่วิ่งขึ้นมานะครับเป็นของจีนที่แซงขึ้นมาแล้วเอริกชิมิดเองเนี่ยเขาเองก็เปลี่ยนนะครับเขาเปลี่ยนบอกว่าจากที่เขาเคยคิดว่าอเมริกานำอยู่ 2-3 ปีเนี่ย มีสัมภาษณ์เข้าใจว่าล่าสุดบอกว่าเขาคิดว่าจีนเนี่ยอาจจะ catch up ทันแล้วนะครับอันนี้และมันการทำตรงนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่า จีนเนี่ยอย่างที่ทราบกันคือโดน trade war ไปเต็มที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเข้าไม่ถึงชิปต่างๆเลยนะครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ CEO ของ Perplexity พูดเลยผมว่าคือ necessity is mother of all invention นะครับ ก็คือว่าความกันดารเนี่ยบางทีมันกลายเป็นสินทรัพย์เพราะเราไม่มีเราถึงต้องยิ่งสร้างนะครับยิ่งผลักดันตัวเองแล้วผมว่านี่ก็คืออันนี้เลยว่าเขาพยายามผลักดันสร้างขึ้นมาจนสร้าง DeepSeek เนี่ยเป็นโมเดลAI ที่ค่อนข้างฉลาดนะครับแล้วก็ทำหลายอย่างเนี่ยได้ใกล้เคียงกับ ChatGPT มากๆแต่ด้วย cost ที่น้อยกว่ามากๆนะครับ cost ที่แบบบางทีก็เป็น10เท่าบางทีถ้าดูบางมิติก็เป็น 20-30 เท่าได้เหมือนกันนะครับที่เขาเทียบโมเดลไหนซึ่งแน่นอนครับอันนี้มันก็เลยเป็นตัวที่ disrupt อย่างมหาศาลว่าเอ๊ะความจริงมันอาจจะไม่ต้องแพงขนาดนั้นก็ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็ raise ปัญหา ยกประเด็นอีกหลายอันขึ้นมาแต่ว่าระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าถ้าจีนเริ่มตามทันเนี่ยนะครับทีนี้มันก็จะเรียกคำถามแล้วว่าเอ๊ะแล้วอเมริกาที่เคยเป็นหนึ่งยืนหนึ่งด้าน AI ทุกคนต้องง้อเนี่ยมันยังเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถในการแข่งควบคู่คู่คี่กันได้นะครับแล้วก็ แน่นอนมันก็มีผลกับการในตลาดหุ้นเราก็เห็นเลยว่าเมื่อวานหุ้นที่เป็นเกี่ยวกับ AI ที่ด้านอเมริกาหน่อยนี่ก็ตกนะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยก็เป็นขาขึ้นเลยนะครับเพราะมีการเปลี่ยน bet กันนะครับคิดว่าทางจีนเนี่ยสามารถ catch up ได้มากขึ้นแถม catch up ได้มากขึ้นในมิติที่เรียกว่ามี handicap ของตัวเองด้วยนะครับอันนี้คือแค่จีนกับอเมริกาซึ่งมันก็ถามต่อไปอีกได้อีกครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน tech ซะทีเดียวเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่านี่มันเป็น wake up call ของอเมริกาแล้วนะเขาจะทำยังไงต่อนะครับเป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาจะบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยโครงการอย่าง Stargate ที่จะลงทุน5แสนล้านดอลลาร์สหรัฐมันอย่างเท่ากับเศรษฐกิจไทยอันนึงเลยเนี่ยแต่ว่าต้องเพิ่มเงินขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ลุยขึ้นมาหนักขึ้นหรือเขาจะบอกว่าเอ๊ะความจริงมันไม่ต้องใช้เงินขนาดนี้ก็ได้ไหมนะครับ Trade war ที่บอกว่าชิปเข้าไม่ถึงเขาจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาต้อง ทำ trade war ให้หนักขึ้นกว่าเดิมกับจีนเพื่อจีนจะได้ไม่มีทางเข้าถึงชิปใดๆเลยนะครับจะได้น้อยยิ่งกว่านี้อีกหรือเขาจะบอกว่า เอยิ่งไปห้ามมันยิ่งเก่งนะเรางั้นเราไม่ต้องห้ามขนาดนี้ไหมอันนี้ครับมันจะเปลี่ยนทิศทางของ trade war กับเรื่องของระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาไปค่อนข้างเยอะ แล้วใครเป็นผู้นำด้าน AI จีนกับสหรัฐเนี่ยก็มีปรัชญาที่แตกต่างกันมากๆนะครับอย่างอันนึงใน DeepSeek ถ้าสังเกตเนี่ยคือเก่งจริงอะไรดีแหละแต่ว่าก็มีหลายคนที่ไปลองไปถามคำถามที่ sensitive เกี่ยวกับจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไต้หวันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เหตุการณ์ในจีนเองก็จะเห็นว่าถูกเซ็นเซอร์นะครับตอบไม่ได้นะครับตอบแบบเรียกว่าถูกต้องมากนักการเมืองมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า philosophy มันต่างกันมันก็มีคำถามอีกว่าอ้าวแล้วเรื่องการ protect เรื่อง data ต่างๆเนี่ย DeepSeek เป็นยังไงดีหรือเปล่าแทบไม่มีข้อมูลเลยเกี่ยวกับ DeepSeek เลยนะครับที่คนรู้เพราะฉะนั้นปรัชญาของ AI ของเทคโนโลยีของจีนกับอเมริกาก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยทำให้มันไม่ใช่แค่เป็น clash ของประเทศแต่มันจะเป็น clash ของแนวคิดของปรัชญาของ standard หลายๆอย่างซึ่งอันนี้คือมิติที่1นะครับคือจีนกับอเมริกาครับ
ค่ะสำหรับมิติที่1ก็น่าสนใจมากแล้วนะคะทั้งปรัชญาที่อาจจะต่างกันอย่างสุดขั้วแล้วก็สิ่งที่อาจจะเปลี่ยนวิถีเรื่องของการทำสงครามการค้าหรือว่าสงครามเทคระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐเลยนะคะทีนี้คือถ้าใน scenario ของดร.ต้นสนนะคะคือมันจะเปลี่ยนในทางที่จะดุเดือดขึ้นหรือว่ามันจะเปลี่ยนในทางที่อาจจะ relax ขึ้นหรืออาจจะ soft ขึ้นนะคะในแง่ของการกีดกันทางการค้าหรือว่าการพยายามที่จะสร้างข้อจำกัดซึ่งกันและกันเพราะอย่างที่เราคุยกันนะคะบางทีความกันดารเนี่ยถูกทำให้กลายเป็นสินทรัพย์นะคะปรากฏว่ากลายเป็นว่าไปโยนอาวุธให้กับจีนซึ่งกลายเป็นว่าจีนเนี่ยเขาถนัดต่อสู้ท่านี้ซะด้วยนะคะดูจากประสบการณ์แล้วก็ผลงานที่ผ่านมา
ครับ ผมคิดว่าจะหนักขึ้นนะครับผมคิดว่าจะหนักขึ้นผมคิดว่า อเมริกาอาจจะมองว่าแสดงว่ายังกันดารไม่พอใช่ไหมนะครับ <laughs> เราต้องกันดารมากกว่านี้อีกมันจะได้ไม่เป็นสินทรัพย์อันนี้มันอาจจะแบบเป็น breakthrough ที่โชคดีนะครับแต่เรากันดารอาจจะไม่ใช่กันดารในแค่ด้านเดิมว่าไม่ให้เข้าถึงชิปแต่มันมีทางกันดารทางอื่นอีกไหมนะครับที่จะ
ค่ะ
เคาะให้จีนไม่สามารถขึ้นมาตามทันได้โดยเร็วตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไปในทางที่เพิ่มความรุนแรงมากกว่าจะเบาครับ
ค่ะทีนี้คือนอกจากประเด็นแรกนะคะที่เป็นเรื่องของการไปมีผลกับ ทิศทางสงครามการค้าหรือว่าสงครามเทคระหว่างจีนกับอเมริกานะคะเรื่องของสิ่งที่เป็นประเด็นที่2นะคะที่ดร.ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะในแง่ของการใช้พลังงานหรือว่าในแง่ของการใช้เทคโนโลยีนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหนเนื่องจากว่า ผลลัพธ์ที่ DeepSeek โชว์ออกมานะคะก็บ่งบอกว่าไม่เห็นต้องใช้ชิปตัวที่ล้ำที่สุดนะคะไม่ได้ต้องใช้พลังงาน ในปริมาณที่มากหรือว่าความเข้มข้นที่มากก็สามารถสร้าง AI ที่ฉลาดแล้วก็มีประสิทธิภาพพอๆกันได้
ครับผมว่านี้เป็นประเด็นใหญ่มากๆและผมว่าเป็นประเด็นที่อาจจะมี impact กับตลาดการเงินค่อนข้างเยอะนะครับแต่อันนี้คือไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครชนะแต่มันเป็นเรื่องการเปิดแผลนึงขึ้นมาใหญ่ว่าเอ๊ะความจริงมันไม่ต้องใช้ทรัพยากรขนาดที่บริษัท
อืม
Big Tech ประกาศกันมันไม่จำเป็นต้องซื้อ NVIDIA เข้าคิวกันยาวขนาดนั้น แล้วมันอาจจะไม่ต้องใช้พลังงานที่ในวงการพลังงานเนี่ยจะเห็นเลยถ้าใครลงทุน พลังงาน Data Center ด้านต่างๆ requirement ก็จะทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI หมดผูก AI หมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดคำถามครับว่าหรือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นหรือเปล่านะครับแล้วที่เราลงทุนไปเนี่ยมันเป็นเพื่อเนื้อล้วนๆหรือมันมีไขมันอยู่ด้วยนะครับแน่นอนช่วงที่ผ่านมาด้วยความที่มันไม่มีตัวเลือกเนี่ยแล้วมันฮอตมากเนี่ยทุกคนก็ยอมครับจะ valuation สูงแค่ไหนจะดูแพงแค่ไหนก็บอกว่าต้องทุ่มเงินอันนี้ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้มันทำให้เกิด option นั้นขึ้นมาว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปท่าที่แพงขนาดนั้นโหดขนาดนั้นนะครับแล้วคำว่าแพงเนี่ยมันแพงในหลายมิติมันแพงในเรื่องของเงินจำนวนเงินที่ต้องทุ่มลงไป มันไปแพงในแง่ของว่าพลังของชิปที่ต้องใช้นะครับแล้วก็แพงในแง่ของมิติของพลังงานด้วยนะครับว่าพลังงานมันต้องใช้ขนาดนี้หรือเปล่าแน่นอนนะครับคำตอบทั้งหมดนี้ยังไม่ได้ firm นะครับแน่นอนมันมีถกเถียงกันเยอะแยะเลยบางคนก็มีบอกเข้ามาเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆ DeepSeek เขาอาจจะมีNVIDIA ชิปมากกว่าที่เขาบอกมาก็ได้นะมันจริงหรือเปล่าที่เขาไม่มีถึงเราก็ไม่รู้นะครับตรงนี้เพียงแต่ว่ามันก็เปิดแผลนะครับพอมันเปิดแผลตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ในช่วงที่แบบคนอาจจะมี
ค่ะ
expectation ค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วกับบริษัท Magnificent 7 ทั้งพวก tech โดยเฉพาะพวกสายที่เป็นinfrastructure ทั้งหลายพวกนี้นะครับของ AI เนี่ยคนมันก็เลยตกใจนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้มันก็เป็นคำถามที่ต้องถูกตั้งขึ้นจริงๆ แล้วต่อไปเนี่ยต้องดูกันลึกขึ้นแล้วว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องแพงขนาดนั้นไหมนะครับแล้วมันก็ลิงก์ไปถึงประเด็นที่3นะครับซึ่งประเด็นที่3เนี่ยมันทำให้เกิดประเด็นว่ามันมีการจริงๆมันมีการแข่งกันมาสักพักแล้วอันนี้มัน war ภายในของภาค AI กันเอง ที่มันเป็นเรียกว่า Open Source เป็นแบบโมเดลแบบเปิดนะครับหรือเป็นโมเดลแบบปิดโมเดลแบบปิดก็ง่ายๆก็แบบ ChatGPT ไงครับปิดก็คือเราไม่ได้มีสูตรเราไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรยังไงออกมาเราต้องใช้ของเขานะครับในระดับที่ Open Source เนี่ยก็จะมีตัวอย่างเช่นแบบ Llama ของอย่าง Facebook หรือ Meta นะครับก็คือว่าถ้าเปรียบเทียบผมไม่ใช่คน tech เนาะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนกับแบบเชฟที่แบบเปิดสูตรนะครับเปิดสูตรแล้วสามารถเอาไปทำได้แล้วสอนด้วยซ้ำไปว่าต้องเอาไปทำยังไงนะครับทำอาหารแต่ละอัน ทีนี้มันก็คิดง่าย ๆ ก็คือบอกว่าถ้ามันมีการร้านหนึ่งเป็นร้านอร่อยร้านมิชลิน เปิดสูตรสอนวิธีทำอาหาร มานะครับแล้วสุดท้ายใครมันจะซื้อ ไปที่ร้านแล้วเพื่อจ่ายแพงๆเพื่อกินนะครับมันก็บอกว่าเออถ้างั้นฉันทำเองที่บ้านก็ได้นี่ใช่ไหมครับมันก็ถูกลงเยอะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งคือเดิมเนี่ยมันก็มีคนในวงการเทคโนโลยีเนี่ยก็ต้องยอมรับมีการพูดมาสักพักแล้วว่าเอ๊ะโมเดลที่เป็น Open Source เนี่ยที่มันเปิดเนี่ยมันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะจริง ๆ แล้ว แล้วมันก็เริ่มเก่งไล่กวดคือเหมือน gap มันเนี่ยกับพวกไอ้พวกที่ปิดเนี่ยเป็น secret sauce เนี่ยอย่าง OpenAI มันเริ่มไม่ห่างขนาดนั้น อันนี้ได้ยินมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าก็เพิ่งมีมาคราวนี้แหละที่อยู่ดีๆวันโอ้โหกระโดดไปนาบกันเลยแถมความใช้ resource ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เลยเปิดเป็นเหมือนเป็นแผลอีกอันหนึ่งก็ว่าได้นะครับว่าเอ๊ะ นอกจากไม่ต้องใช้ resource เยอะแล้วเนี่ยมันยังเป็น open source model อีกต่างหากทีนี้ open source model เนี่ยมันเปิด อีก ประตูหนึ่งครับคุณกีตาร์ก็คือว่ามันอาจจะมีคนที่ศึกษาวิธีนี้แล้วบอกว่าโอ้โหมันมีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอในการพัฒนาโมเดลที่ไม่ต้องใช้ทรัพยากรมากขนาดนั้นนะครับเขามีเทคนิคของเขานะครับใช้อยู่แต่เทคนิคนี้มันจะถูกเอาไปใช้ต่อแล้วไปก๊อปได้ แล้วโมเดลนี้ก็สามารถเอาไปใช้สร้างของตัวเองต่อได้ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ DeepSeek ก็ได้นะครับมันอาจจะมีตัวอื่นๆออกมาอีก อาจจะของจีนหรือของอเมริกาเองก็ดีเนี่ยอาจจะเอาวิธีเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาโมเดลของตัวเอง และสามารถสร้างโมเดลที่ไม่ต้องแพงไม่ต้องโหดขนาดที่OpenAI มี และทำความสามารถได้เทียบเท่ากัน หรือต่อไปอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับไอ้การที่มันเป็น Open Source Model อย่างเงี้ยมันสร้าง innovation ตรงนี้ไปต่อได้อีกเยอะมาก ซึ่งพอมันเปิดแผลตรงนี้แล้วเนี่ยไม่รู้มันจะไปถึงเมื่อไหร่นะครับมันเลยทำให้ไอ้สิ่งที่คิดว่าเดิมเนี่ยมันเป็น มันปิดนะครับมันต้องเป็นคนที่มี know how เท่านั้น มันกลายเป็นว่ามันจะมีคนจำนวนมากเนี่ยที่วิ่งเข้ามาตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วอันนี้ก็น่าสนใจคือถ้าไปฟังสัมภาษณ์เยอะๆเนี่ยครับหลายคนก็จะบอกว่าแรกๆเนี่ยมีคนบอกว่า ไอ้ DeepSeek เนี่ยมันก็แค่ copy ChatGPT แหละนะครับแล้วก็ให้ ChatGPT มาสอนมันนะครับจนมันเก่ง แล้วก็มีคนบอกว่ามันแม้แต่ว่า ถ้าเราถาม DeepSeek อะว่าคุณคือใครอะมันยังสับสนในตัวเองเลยมันบอกมันคือ ChatGPT เพราะว่าไป train กับ ChatGPT เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็บอกว่ามี identity ปัญหานิดนึงนึกว่าตัวเองเป็น ChatGPT ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมโน แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าไปคุยกับหลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก คือวงการนี้ทุกคนก๊อปกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับและของ DeepSeek อะมันไม่ใช่แค่ว่าเขาก๊อปอย่างเดียว เขามีการดีไซน์ เทคโนโลยี architecture บางอย่าง ซึ่งมันค่อนข้างเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆ ซึ่งหลายคนอ่ะก็คงไปศึกษากันนะครับว่าทำยังไง มันก็มี technicality ของมันชื่อว่าแบบ mixture of expert อะไรเงี้ยนะครับ คือแทนที่เหมือนกับพูดง่ายๆ ถ้าเปรียบเทียบเข้าใจ เหมือนแทนที่จะเป็นคิดคนเดียวต้องจำทุกอย่างอยู่คนเดียวเนี่ย เหมือนกับเรามีเราหนึ่งคนนะครับคุณตาเรามี expert หลายๆ คนอยู่ในห้องนะครับ แล้วเราแบบพอเรารู้มาอ้าววันนี้ถามเรื่องไปเที่ยวเมืองไทย เราก็ไปให้ expert เรื่องเมืองไทยตอบ ถ้าบอกวันนี้ถามเรื่องไปเที่ยว ยุโรป เราก็ให้ expert เรื่องยุโรปตอบ คือเราถ่ายทอดตรงนี้ไปเราไม่ต้องจำทุกอย่างอยู่ในหัวคนเดียวหมด คล้ายๆแบบนี้นะครับที่ฟังดูที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นไอ้การดีไซน์แบบนี้มันก็เป็น innovation ใหม่ แล้วมันจะเปิดประตูให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถก๊อปสามารถสร้างและพัฒนาขึ้นอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไป point ที่ 4 ครับ ก็คือว่า ไอ้สิ่งที่นักลงทุนเรียกกันว่า moat หรือว่าคูน้ำเนี่ย มันน้อยกว่าที่คิดเยอะ คือผมว่าเดิมเนี่ยที่มันหลายคนมองว่า valuation มันไปได้ไกลมากๆ และคิดไปไกลเนี่ยเพราะว่ามองว่าโอ้โหคนที่นำด้าน AI เนี่ยกับผู้ตามเนี่ยมันต่างกันมากเลย ผู้ที่ พุ่งนำเป็นตัวแรกเนี่ยมันจะสามารถมีคูน้ำที่ยาวที่กว้างที่ลึกที่ไม่มีใครที่จะมาตีเมืองนี้ได้เลย ตีปราสาทนี้ได้เลย แต่วันนี้มันเห็นแล้วว่าเอ๊ะ จริงอยู่นะว่าการพัฒนาที่จะเป็น frontier เป็นตัวแรกเนี่ยมันต้องใช้เงินมหาศาลต้อง innovation เยอะมากนะครับ แต่ไอ้การตามเนี่ย มันตามง่ายกว่าที่คิดแฮะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้เราลงเงินไปมากมายนะครับสร้างสมมติต่อไป OpenAI ก็ยังอาจจะเป็นผู้นำอยู่แหละ แต่ว่านำไปได้แป๊บเดียว นึกว่าจะแบบมีเวลาตักตวงเก็บเงินอยู่เป็นหลายปีปรากฏแป๊บเดียวอีกคนตามทันแล้วนะครับ อย่างนี้มันจะ monetize หรือมันจะ นำตัวเองไปสู่กำไรในอนาคตได้อย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นโมเดลทางธุรกิจด้วยนะครับ เพียงจะเห็นว่าไอ้3-4ข้อมันต่อกันหมดนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันเป็นเรื่องธุรกิจ เรื่อง business model เรื่องการลงทุน เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศ แล้วมันก็พาไปถึง point สุดท้ายที่ผมบอกว่าโอเค ถ้าตอนนี้การแข่งขันอ่ะมันคงเข้มข้นขึ้นแน่นอน เพราะมันเปิดกว้างขึ้นนะครับ จากที่เราเดิมเราคิดว่ามันมีตัวหน้าผู้ชนะประมาณนี้แล้ว ตอนนี้มันเปิดกว้างแล้ว ใครก็อาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่ DeepSeek ด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงแล้วมันมีการแข่งขันจริงเนี่ยการแข่งขันมันจะไปทางไหนนะครับคือสุดท้ายแล้วมันจะทำให้คนก็ยังแข่งกันพัฒนาโมเดลว่าฉลาดขึ้นไปอีกนะครับตรงนั้น หรือ มันจะไปแข่งกันทางด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับเช่นว่า ไปคิดเรื่องแอปพลิเคชันมากขึ้นหรือเปล่านะครับเมื่อวานน่าสนใจอย่างครับคุณกีตาร์คือว่าถ้าเราไปดูเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยในอเมริกาเองเนี่ยนะครับพวกที่เป็นคนที่ feed ให้กับ AI โดยตรงหรือโนพัฒนา ทำเกี่ยวโมเดลพวกนี้ตกนะครับหุ้นตกแต่ว่าหุ้นที่เป็นปลายน้ำของเทคโนโลยีที่เป็นผู้ใช้ AI เนี่ย พวกแพลตฟอร์มเนี่ยกลับบวกนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าอันหนึ่งที่มันเห็นภาพชัดตรงนี้ก็คือเขามองว่าถ้าคุณเป็น user ของมันสมอง AI เหล่านี้ มันดีนะเพราะเท่ากับ1คุณมี option เยอะขึ้น2ต้นทุนอาจจะถูกลงด้วยนะครับเพราะโมเดลมันถูกกว่านะครับและในอนาคตก็จะมีโมเดลอื่นออกมาอีกมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าง CEO ของ Perplexity อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆเขาบอกมันเขา happy นะเพราะว่าเขาอ่ะเป็นเหมือนเขาทำ Product ออกมาเหมือนกับคล้ายๆเป็น Google Search อย่างนั้นใช่ไหมครับคล้ายๆกันแต่ว่าเขาเลือกมันสมองได้หลายตัวเขาไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเดียวแต่ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาบอกการที่มันมี option เยอะขึ้นมันถูกลงจริงมันดีมากเลยสำหรับ Product เขานะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยการแข่งขัน AI เนี่ยมันก็ทำให้น่าสนใจมากขึ้นว่ามันจะมีหลายมิติขึ้นด้านหนึ่งมันก็จะแข่งกันว่าใครฉลาดกว่าใครแต่อีกด้านหนึ่งมันก็จะมีคนที่บอกว่าโอ้มาแข่งเรื่องฉลาดไม่ฉลาดนี่มันไม่คุ้มละเราสู้ไปสร้าง Product ดีกว่าสมองสร้างขึ้นมาแล้วไงก็ตามเราไปสร้างแอปพลิเคชันที่มันเป็นเรื่อง healthcare เป็นเรื่องการศึกษาดีไหมเรื่องการท่องเที่ยวนะครับอาจจะมีตรงนั้นไปทำต่อยอดตรงนั้นซึ่งอันนี้ครับเดี๋ยวอาจจะกลับมาคุยกันต่อยาวๆได้แต่ผมว่ามันเป็น space ที่จริงๆไม่ค่อยมีใครจับจองนะเราก็เป็น space ที่จริงๆแล้ว ประเทศอย่างเราเองนะครับก็น่าคิดว่าเอ๊ะเราจะมีใช้มันสมองพวกนี้ไปพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันอะไรบางอย่างที่มันใช้กับประเทศเราบริบทสังคมประเทศเราได้ไหม
ค่ะนี่แหละค่ะจุดนี้ที่เราคงต้องคุยกันต่อนะคะว่า ใครจะเป็นผู้ได้ใครจะเป็นคนที่เสียนะคะแล้วก็เรามีโอกาสอะไรบ้างนะคะจากการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์ DeepSeek นะคะแต่ว่าเบื้องต้นนะคะที่เราคุยกันไปในช่วงแรกนะคะดร.มองว่ามันยังไม่ใช่ Game Over หรอกแล้วก็สอดคล้องกับที่คุณทรัมป์บอกนะคะว่ามันเป็น Wake Up Call นะคะของบริษัทเทคอเมริกานะคะซึ่งมันก็จะเป็น Wake Up Call สำหรับธุรกิจเทคแล้วก็วงการที่เกี่ยวข้องทั่วโลกนะคะในมุมมองของดร.นะคะ สำหรับผู้เล่นรายใหญ่นะคะที่เขาอยู่ในตลาดเดิมนะคะคนที่ทำชิปนะคะอย่าง NVIDIA เมื่อวานนี้เราเห็นหุ้นเขาตกลงมาหนักมากนะคะ ASML ด้วยก็เช่นกันที่เป็นผู้ผลิตเครื่องจักรนะคะที่ผลิตชิปอีกทีหนึ่งนะคะคือมันไม่ถึงขั้น over แต่ว่ามันเป็นความเสี่ยงกับเขา ใช่หรือเปล่านะคะหรือว่า สำหรับคนที่เป็นคู่แข่งที่มีอยู่เดิมนะคะ ChatGPT ล่าสุดแซมอัลแมนก็บอกว่าเขาก็รู้สึกชื่นชมนะที่ทาง DeepSeek เนี่ยทำงานได้ดีนะคะแล้วก็ต้นทุนที่ต่ำด้วยนะคะแต่เขาบอกเขาก็ไม่แพ้แล้วค่ะเขาก็จะยังสามารถที่จะพัฒนา Product ที่ดีกว่าแล้วก็บอกด้วยนะคะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเปิดตัวใหม่ให้ได้ตื่นเต้นแน่นอนนะคะก็รีบพยายามขิงกันเต็มที่นะคะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดิมคนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ชนะเดิมเขาเสี่ยงที่จะเป็นผู้แพ้หรือเปล่าคะดร.
มีความเสี่ยงครับคือผมว่าดูจากแซมอัลต์แมนเองเนี่ยเขาตอนแรกเนี่ยเขาก็พูดถึง DeepSeek ก่อนจากนี้เนี่ยพูดทำนองว่า แหมก็ ดีนะ แต่ก็เป็นคนตามก็ง่ายแหละ เป็นคนคิดคนแรกอะยากไอ้ตามมันง่ายนะครับ แต่แน่นอนวันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยก็เปลี่ยนละเปลี่ยนโทนแล้วเหมือนกับยอมรับแล้วว่าโอเคเธอเป็นคู่แข่งฉันนะครับเราเป็นคู่แข่งละแต่ตอนนั้นยังไม่ยอมรับว่าอยู่คู่คี่กันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันเปลี่ยนเกมแน่นอนตรงนี้ยอมรับกัน
ค่ะ
แล้วก็ มันมีโอกาสครับว่าคนที่จะเป็นอยู่นำหน้าสามารถถูก disrupt อยู่ได้เสมอนะครับเพียงแต่ว่าผมก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆนะว่ามันยังไม่จบ คือผมก็เชื่อว่า OpenAI เขาก็จะมี innovation ใหม่ๆของเขามาตัวใหญ่ๆ พวกนี้เนี่ยก็จะมีการปรับตัวอย่างนี้อยู่เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยมันคงยังไม่ชัดหรอก เพียงแต่ว่า ผมว่าที่มันต้องปรับคือมันปรับในเรื่องของ expectation ผมว่าที่การที่หุ้นตกทั้งหลายเนี่ยที่คุณกีตาร์พูดเมื่อกี้ครับมันไม่ใช่ว่าโอ้โห NVIDIA ไม่ต้องการชิปแล้ว หรือว่าเรื่องของ ว่าพลังงานมันไม่ต้องใช้เท่าเดิม หรือว่าเรื่องของโมเดลเหล่านี้นะครับมันจะหมดแล้วแต่มันเป็นเรื่องของว่า expectation มันอาจจะต้องถูกดึงกลับมาให้ realistic มากขึ้นนะครับหรือว่าเดิมเนี่ยนะใน valuation มันวิ่งไปได้เรื่อยๆเลยนะตอนนี้มันเริ่มเป็น wake up call จริงๆว่ามันไม่ได้เป็นทางเดียวนะมันมีความเสี่ยงที่จะไปอีกด้าน มันมีความเสี่ยงที่จะเป็นผู้แพ้ หรืออาจจะไม่ใช่ผู้ชนะอันดับหนึ่งนะครับวันนี้อาจจะยังผู้ชนะก็ได้ อาจจะกำไรอาจจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากเลย แต่มันอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งยืนหนึ่งเดียวนะครับ ตอนนั้นมันเหมือนกับทุกคนมองโอ้โหเนี่ยพวกนี้คือสุดยอดยืนหนึ่งเดียวและส่วนชิป NVIDIA ยังไงก็ต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้ปริมาณมหาศาล มันอาจจะมีระยะสั้นว่ามันไม่ต้องใช้มากเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ก็ตัว NVIDIA เองผมเขาออกมาพูดนะว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยระยะยาวอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับวงการ AI ก็ได้นะครับระยะสั้นแน่นอนแหละมันกระทบเขานะครับแต่ว่าระยะยาวถ้ามันทำให้ทุกคนใช้ AI มากขึ้นโดยรวมสังคมเข้าถึง AI มากขึ้นมันกลายเป็น AI society เร็วขึ้นสุดท้ายก็มาใช้ชิปของเขาอยู่ดีนะฮะเขาก็มีพยายามมองในแง่บวกนะครับตรงนั้นด้วย